เขาจะเปิดร้านติ่มซำใหม่เรา
ใช่ครับผมจะเปิดวันที่ สิบแปด กันยายนนี้นะครับ ก็ฝากเรียนเชิญนะครับ ตรงนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับผมถ้าอยากจะไปที่ร้านติดต่อได้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวน้องดูแลนะครับ ผมก็เริ่มเปิดวันแรกวันที่ สิบแปด นี้ตอนที่จริงอ่ะจะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงนะครับถึงประมาณ สองทุ่ม แต่วันที่ สิบแปด นี้วันแรกนะครับ ก็จะเปิด สิบโมงนะครับผมเพราะว่าจะเอาเลิกเอาใช้ตอน สิบเอ็ดโมงแต่ถ้าพี่ๆจะไปเรียนเชิญไว้ก่อนเลยนะครับ ผมเผื่อแบบอยากไปทำข่าวกันนะครับ ผมฝากด้วยครับผมก็จะเป็น
ความเด็ด ความเด็ด
ความเด็ดนะครับของผมคือเป็นร้านติ่มซำที่เป็นร้านติ่มซำปั้นสด เป็นร้านติ่มซำปั้นสดเลยก็คือจะไม่มีเมนูที่จะแบบหรือจะมา freeze หรือเราเป็นออเดอร์มาจากที่ไหนนะครับ ทุกอย่างเราจะทำเองทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวติ่มซำซาลาเปานะครับ ผมครัวร้อนนะฮะใครสายอาหารจีนนะครับผมตอนนี้เราก็ได้รังสรรค์เมนูใหม่ๆนะครับผมเนาะเฉพาะที่ร้านเขตโดยเฉพาะเลยครับผมอยากให้ลองทาน
มามา มาลงตัวที่ติ่มซำ
อะไรนะครับ
ทำไมมาลงทุนที่ติ่มซำ
ทำไมที่มาทำไมถึงมาทำติ่มซำใช่ไหมครับผมต้องบอกว่า โดยปกติแล้วเป็นคนชอบทานติ่มซำนะครับ แล้วก็ได้ลองทานจากหลาย ๆ ที่ครับ แล้ววันหนึ่งก็ได้คุยกับน้องนะครับ แฟนนะครับน้องเพลงอ๋อที่น้องเพลงอะครับเขาจะทำร้านติ่มซำอยู่แล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะมาทำกันที่กรุงเทพครับ ก็เลยมาเอ่อร่วมมือกันครับ ผมลงทุนด้วยกันนะครับ ผมในลงมาทำที่กรุงเทพครับ
เรียกว่าสูตรจากที่บ้านเลย
เออเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดแล้วครับ ตอนนี้ คือเรามี process การทำเรารู้กระบวนการการทำเอ่อตัวติ่มซำอยู่แล้วครับ แล้วคราวนี้ผมพอมาทำที่กรุงเทพผมก็เลยทำการเอ่อ re สูตรใหม่นิดนึงครับผมเพื่อให้ตอบโจทย์ชาวกรุงเทพมากขึ้นนะฮะรสชาติต่างจังหวัดกับรสชาติคนกรุงเทพทานบางทีอาจจะมีความแตกต่างกันนิดนึงครับผมแต่ได้ทุกคนจะได้คุณภาพเป็นเอ่อของคุณภาพจากโรงแรมนะครับ แต่ผมจะเริ่มต้นเข่งละ สามสิบเก้า บาท
ตรงที่ว่าไม่ได้ฟรีซแล้วมาอุ่นเนี่ยทำด้วยเนี่ยมันมันเป็นยังไงที่ว่า
ก็คือปั้นปั้นเช้าครับลูกค้า
มีคนนั่งปั้นอยู่เลย
ปั้นเลยฮะกำลังนั่งปั้นอยู่เลยครับลูกแล้วผมจะปั้นแล้วผมจะไปไว้ในตู้ครับ ลูกค้ามีหน้าที่มาถึงร้านฮะเดินไปครับจะเป็นตู้แช่ติ่มซำเดินเลือกช้อปปิ้งติ่มซำแล้วมาที่เคาน์เตอร์ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการนึ่งให้ครับผมจะเป็นแบบนี้เลยสร้าง activity ให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ในส่วนพวกอาหารจานเดี่ยวเราจะเดี๋ยวจะมีสแกนให้เป็นเมนูแบบเป็นเมนูของอาหารจีนเลย ราคาย่อมเยาแน่นอนทุกคนอยากให้ทุกคนได้ทานของดีเหมือนผม แต่ในราคาที่แตะต้องได้ครับผม
มั่นใจว่ารองรับลูกค้าแบบ
ตอนนี้
เขารอรอกันจะรอนาน
เอ่อถ้าทุกคนเคยทานติ่มซำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ จะเข้าใจว่าทุกครั้งที่เราไปทานติ่มซำอ่ะเราต้องรอการนึ่ง สิบถึงสิบห้า นาทีอยู่แล้วอ่าถ้าใครที่ทานเป็นประจำนะ ไม่ใช่ถ้าถ้าคนอยากทานเร็วอันนั้นคือเวฟละ แต่อันเนี้ยเราถ้ามาทานติ่มซำนะครับ ทุกคนต้องใจเย็น ถ้าทุกคนอยากทานของอร่อยคุณต้องใจเย็นครับเพราะว่าต่อรอบเนี่ยเราใช้เวลาการนึ่งนะครับอยู่ประมาณสิบนาทีโดยเฉลี่ย แต่ตอนนี้ผมเพิ่มหัวไปแล้วที่จริงสเกลร้านเขตไม่ใช่สเกลร้านใหญ่มาก แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าการตอบรับจะเป็นยังไง แต่แต่ก็ยินดีบริการแล้วก็รับข้อผิดพลาดให้เยอะมากที่สุดครับผม
แสดงว่าถ้ามันเยอะเราจะขยับได้สเกล
ไม่ได้ครับ ขยายไม่ได้ ผมเชื่อว่า คนชอบยืนรอฮะ <laughs>
จะเป็นไวรัลว่าไง
จริง อะไรนะอะไรก็ตามนะครับ
ขอให้อร่อยใช่ไหม
ที่ตัวผมเนี่ยอย่างไปเนี่ย คนน่ะแบบชอบยืนรอยืนมองเนี่ยผมเข้าไปดูนะผมเข้าไปกินนะแบบมันต้องอร่อยแน่ๆอ่ะลองสักครั้งหนึ่งเปิดใจสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ที่ร้านผมก็รองรับหกสิบ seat นะครับหกสิบที่นะเป็นสเกลกลางหกสิบ seat นะครับแล้วก็มีแล้วก็ด้วยความที่เอาความชอบของผมกับน้องเนี่ยมาด้วยกันครับก็เลยทำทำโต๊ะครับเป็นโต๊ะแบบสำหรับทานคนเดียวอ่างงนะครับจะมี เป็นโต๊ะสำหรับคนที่แบบอยากทานแต่ไม่อยากไม่อยากสุงสิงกับใครผมทำเป็นบาร์บล็อกบล็อกให้ฮะ เออเป็นเสิร์ฟสำหรับคนเดียวแล้วแบบอยากมานั่งแบบเป็น co-working space เบาๆให้ได้อ่าแบบอยากทานแต่แบบเคอะเขินอ่ะผมเลยเอาตัวเองเป็นหลัก ใช่ครับเป็นแบบเป็นแบบข้อสอบนิดๆแบบว่าเพราะว่าเคยอ่ะอยากกินอ่ะอยากกินติ่มซำแล้วแบบไปนั่งคนเดียวอาจเขินอ่ะนั่งเป็นบล็อกแล้วกันอ่ะแอบทำแบบเป็นบาร์ไว้ให้
แล้วเป็นไงแบบเช็คเช็ค
ครับผม เออเป็น checklist เอาตอนยังยังไม่ถึงขนาดนั้นครับยังให้ไปเดินเลือกอยู่แล้วก็ไปเดินเสิร์ฟให้ครับผมนะ
เครื่องดื่มล่ะ
มีครบครับผม
อ่าติ่มซำเครื่องดื่ม
<laughs> ครับ ฮะติ่มซำต้องคู่กับเครื่องดื่มมีฟองฮะ <laughs> และอันนี้สำหรับผมไม่เคยพลาดนะฮะเรื่องนี้
อ่า ไอ้ที่ว่าที่ว่าแบบเป็นชาอะไรมาจาก
เอ่อของเราจะเสิร์ฟชาให้ฟรีอยู่แล้วครับทางร้านด้วยด้วยทางบ้านของน้องเพชรที่เป็นคนจีนครับคนจีนเวลาที่คนมาบ้านเราเราต้องทำการเสิร์ฟชาอร่อยอร่อยให้เขาครับอ่าถ้าพี่ๆคนจีนจะจะพอทราบเลยว่าชาเนี่ยต้องเป็นแบบ signature ในการทานเลยแล้วต้องเสิร์ฟให้เขาฟรีเหมือนเป็นการต้อนรับครับผมก็จะเป็นสูตรของทางร้านเหมือนกัน
แล้วความเด็ดของชาล่ะ
อ่าอันนี้อันนี้อยากให้ลองชิมจริงๆฮะที่จริงนะผมอ่ะ มีมันมีหลายเมนูมากเลยอ่ะ <laughs> ยังแบบที่แบบตอนนี้มันว้าวกับตัวเองในการที่แบบได้ลองชิมได้ลองอะไรแบบอยากได้ลองหลายๆอย่างกับการเอาติ่มซำมาเอาวัตถุดิบมา top กับหลายๆหน้าติ่มซำอะไรแบบนี้ครับผม
แล้วไงก็คือจะเปิดตั้งแต่กี่โมงกี่โมงต่อ
อืม เจ็ดโมงครับถึงรองรับอ่ะตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงถึงสองทุ่มเลยครับถึงดินเนอร์เลยจะรองรับทุกคนตรงนั้นเลยครับเพราะว่าในโซนเมืองทองเขตจะอยู่ตรงแถวๆบีไฮนะครับเพราะว่าที่นั่นครับก็มีการจัดงานค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็หมู่บ้านค่อนข้างเยอะนะครับก็รองรับทั้งพี่ๆ family แล้วก็พี่ๆที่ไปสัมมนาหรือไปเดินเที่ยวงานครับผมเนาะในนั้นก็จะมีร้านติ่มซำเขตคอยรองรับอยู่ครับ
จะเจอเก็บวันไหนบ้างคะที่ร้าน
ตอนนี้ครับตั้งแต่เดี๋ยวต้องตั้งแต่จบงานนี้ไปผมจะอยู่ร้านทุกวันเลยฮะทุกวันเลยนะครับพี่ๆสามารถเดี๋ยว contact เขตได้เลยใช่จะเข้าไปได้เลยครับยินดีมากๆเลยครับผมยิน
เปิดทุกวัน
ทุกวันครับใครสายตอนเย็นก็มาเจอกันได้นะฮะเผื่อมีฟองต่อตอนช่วงเย็น
รวมกลุ่มไปแนะนำร้านนะ
ได้ครับยินดีมากเดี๋ยวผม support เลยครับ บอกผมได้เลยเดี๋ยวน้องดูแลฮะ อะไรนะครับ น้องน้องจะเห็นน้องเพลงหัวปูปูอยู่ในครัวหน่อยนะฮะ ช่วงนี้น้องน้องจะเป็นคนแบบจะเป็นคนแบบเรื่องดูเรื่องครัวครับผมผมก็ดูเรื่องภาพรวมเลยครับผม
เรียกเรียกว่าที่ที่ร้านเนี่ยคือเปิดให้เห็นเลยว่า ทำกันสด
มีครับ เรามีครัวเปิดให้เห็นเลยครับลูกค้าเวลาลูกค้าเดินเข้าไปเลือกนะครับลูกค้าจะเห็นครัวเลยจะเห็นการปั้นทุกอย่างมีให้เห็นนะครับทุกอย่างการทำอาหารเราทำให้เห็นทั้งหมดเลยครับให้เห็น process หมดเลยนะครับจะได้ความแบบรู้สึกว่าการเข้าถึงง่ายด้วยครับ
ออกแล้วออกนี้นะคะออกนี้ผมนี้เราเป็นบะหมี่ปู
ออกบูธ ออกบูธจะเป็นหมี่ปูซึ่งเป็นลายอาหารที่ไม่มีอยู่ในร้าน
ๆอ่า
อ่าจะแยกออกมาอีกหนึ่งอันครับจะ
จะทำอีกแบบหนึ่งในร้าน
จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะที่เราคิดมาว่าสำหรับออกบูธโดยเฉพาะเลยอ่าใช่ครับผมจะหาในร้านไม่มีขายนะหมี่ปูเนี่ย ไม่มีขายนะครับผมจะเป็นเฉพาะออกร้านเลยครับผม
เอาแล้วดูแลไหวไหมหลายงานหลายหลายหลายอาหาร
ตอน
เลยหน่อย
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ต้องทำหลายอย่างฮะ <laughs> ตอนนี้อย่างเดียวอาจจะอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องทำหลายอย่าง
แล้วแล้วงานบันเทิงคะเป็นยังไงบ้างตอนนี้งาน
อืม ครับผม
งานบันเทิงงาน
บันเทิง
งานบันเทิงตอนนี้ยังรับนะเหมือนเดิมครับผมรอโอกาสดีจากพี่ๆผู้ใหญ่เหมือนเดิมครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวละครตัวรายการต่างๆนะครับตอนนี้ก็ยังมีไปออกรายการนะครับผมเนาะยังก็มีรายการติดต่อเข้ามาเหมือนเดิมครับผม
บันเทิง แบ่งเวลายังไงตอนเนี้ยงานดูแบบหลากหลาย
ฉีกลาก <laughs> อ๋อก็พยายามจัดให้ลงตัวอันนี้ครึ่งวันอันนู้นครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้น้องเพลงคอยช่วย support เรื่องเรื่องดูแลธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่าแล้วเรื่องหัวใจ
เรื่องหัวใจโอเคครับน้องตัวส่วนน้องเพลงก็มีละครใหม่เขาก็ถ่ายละครอยู่เหมือนกันผมก็เวลาน้องไปถ่ายละครผมก็มาดูร้านแทนอะไรเงี้ยเราก็จะสลับตารางกันครับผม
อ่าแล้วยังไงคือวางแผนอะไรยังไงบ้าง
โอ้โห ตอนนี้สร้างเนื้อสร้างตัวอย่างเดียวเลยฮะนะฮะสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างเดียวเลยฮะผมนะฮะแบบว่าค่อยๆใช่ครับตอนนี้ขอแบบเอาเอาเรื่องแบบธุรกิจเรื่องอะไรเงี้ยผมเนาะส่วนเรื่องหัวใจเรา
ลุยเต็มที่เนาะลุยงานเต็มที่
support กันอยู่แล้วนะครับผมเนาะในเรื่องแบบว่าจะ happy ending ยังไงอะไรเงี้ยเนาะเป็นเรื่องของอนาคตอีกทีตอนนี้มันเป็นช่วงจังหวะที่เรากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกัน
อ๋อแล้วมีเวลามีเวลาไปทานอาหารไปอะไร
ไม่มีเลยครับผม <laughs> ผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีเลยฮะตอนนี้นะฮะสิ่งที่ทานได้คือทานติ่มซำอยู่ที่ร้านแล้วก็แล้วก็ทานหมี่ปูครับตอนนี้แบบว่าความแบบไม่ได้ไม่ได้ออกไปไหนกันเลยครับผมช่วงนี้จะวุ่นวายกับร้านซะส่วนใหญ่เพราะว่าอย่างวันนี้ช่วงนึงเราก็ต้องมาเตรียมบูธว่าบูธเจ็ดวันเราต้องใช้ของอะไรบ้างนะครับเราก็ต้องเซตรอไว้แล้วก็เดี๋ยวพอใกล้เปิดร้านเนี่ยตอนนี้ก็ได้รายอาหารเมนูมาก็คิดว่าเมนูไหนที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าไม่ใช่แค่แค่เราอย่างเดียวอะไรเงี้ยผมก็ต้องมานั่งติ๊ก
เรียกว่า support กันและกัน
ใช่ครับ support กันและกันเลยครับพี่
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาทุกวันไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเมื่อครับวันนี้เอาวันนี้น้องอยู่ร้านนะแต่น้องน้องมาทุกวันครับเดี๋ยวน้องจะสลับกับผมมาตลอด
อ่าแล้วไงก็คือมี วางทำมาหากินก่อน
ทำมาหากินง่ายๆเลยทำมาหากินก่อน
เอาฝากงานนี้หน่อยค่ะ
ได้ครับฝากงานเรื่องฝากงานฟินสตาร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาเดินเล่นงานฟินสตาร์นะครับวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด นะครับกับซินหมี่หมี่ปูนะครับเป็นหมี่เนื้อปูก้ามปูนะครับตอนนี้เขตอัปเกรดแล้วนะครับไม่มีหมูแล้วนะครับสามารถเป็นทานคู่กับหนังไก่หมาล่าเป็นสูตรของทางร้านทานคลุกกันเลยครับผมเนาะพี่ๆแบบอิสลามมุสลิมสามารถทานได้ฝากด้วยนะครับกับซินหมี่หมี่เนื้อปูร้อนๆครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ